สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์ ถ้าท่านอยากจะซื้อมือถือนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับมาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการแกะกล่องรีวิวมือถืออีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นมือถือในแบรนด์ Samsung ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายเดือนสิงหาแล้วก็มีการวางขายเดือนกันยาที่ผ่านมานี้เองนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 2024 นี่ก็จะเป็นตัวกล่องของเขานะครับเครื่องนี้ผมสั่งซื้อมาจากทางด้าน Lazada นะครับในราคาพิเศษเดี๋ยวใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอยากจะได้ราคาพิเศษแบบเดียวกับผมนะครับท่านสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวผมสรุปรายละเอียดของราคามาให้ในช่วงท้ายคลิปแต่ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคาเดี๋ยวลองมาแกะกล่องดูกันก่อนนะครับว่า Galaxy A06 รุ่นใหม่รุ่นนี้น่าสนใจไหมแล้วก็ภายในกล่องให้อะไรเรามาบ้างนะครับซึ่งมือถือรุ่นนี้เป็นมือถือในเรทราคาประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะครับนี่นะครับเป็นตัวกล่องของเขาสั่งมาจากทาง Lazada นะครับก็จะได้ตัวกล่องประมาณนี้เลยนะครับยังอยู่ในซีลพลาสติกเป็นอย่างดีนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 GB นี่นะครับเราก็มาแกะซีลพลาสติกออกได้เลยนะครับสำหรับ Galaxy A06 รุ่นนี้มีให้เลือก2สีนะครับสีนี้เป็นสีดำนะครับอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนหรือสีเขียวอ่อนตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่เครื่องนี้ผมสั่งมาจะเป็นสีดำนะครับเมื่อเราเปิดเข้าไปดูภายในกล่องนะครับก็ดึงขึ้นด้านบนแบบนี้เลยนะครับก็จะเจอตัวเครื่องที่อยู่ในซองแบบนี้นะครับนี่นะครับก็ห่อมาให้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าจะไม่ได้เป็นซองพลาสติกนะครับเป็นเหมือนกระดาษที่เขาห่อไว้เดี๋ยววางตัวเครื่องไว้ก่อนมาดูอุปกรณ์กันนะครับนี่เป็นกล่องน่าจะเป็นกล่องคู่มือนะครับเป็นดีไซน์ใหม่ด้วยพลิกมาดูกันที่ฝั่งนี้ก็จะมีเข็มจิ้มซิมอยู่ตรงนี้นะครับเปิดเข้าไปดูภายในก็จะมีเป็นสายชาร์จมาให้นะครับนี่นะครับเป็นพอร์ต Type C ทั้ง2ด้านเลยไม่มีหัวชาร์จแถมมาให้นะครับถ้าเราจะซื้อก็สามารถไปสั่งซื้อเพิ่มได้ที่ Lazada นะครับมีราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงราคาเกือบพันนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือในการใช้งานนะครับมีมาให้ประมาณนี้สำหรับกล่องคู่มือนะครับไม่มีหัวชาร์จไม่มีหูฟังแถมมาให้เดี๋ยวเราลองมาแกะดูตัวเครื่องกันนะครับนี่นะครับก็ดึงออกมาแบบนี้ได้เลยโอเค นี่นะครับดึงออกมาแล้ว หน้าจอใหญ่พอสมควรนะครับนี่นะครับดูดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับตรงขอบของเขาจะเป็นสีดำด้าน หน้าจอรุ่นนี้น่าจะประมาณ 6.7 นิ้วนะครับดูรายละเอียดโดยรอบเครื่องกันนิดนึงนะครับด้านล่างมีรูเสียบสายชาร์จนะครับเป็นแบบ Type C มีรูเสียบหูฟังขนาด 3.5 มิลอีกรูหนึ่งน่าจะเป็นที่ใส่ micro SD card หรือเปล่าตรงนี้ไม่แน่ใจนะครับส่วนฝั่งนี้มีเป็นที่ใส่ซิมการ์ดอยู่ด้านบนนะครับน่าจะใส่ได้ 2 ซิม ด้านบนก็จะมีเป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับนี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะทำเป็นนูนออกมานะครับเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงแล้วก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับที่ไว้สแกนลายนิ้วมือได้นี่นะครับดีไซน์สวยเลยทีเดียวนะครับส่วนด้านหลังกล้องของ A06 ให้มา 2 ตัวนะครับมาพร้อมกับแฟลช LED ลวดลายด้านหลังจะเป็นแบบแนวตรงลงมาจากด้านบนนะครับเมื่อสะท้อนแสงก็ระยิบระยับพอสมควรนี่นะครับดูกล้องกันใกล้ๆก็ใหญ่พอสมควรนะครับส่วนด้านล่างก็จะมีเขียนไว้ว่า Samsung นะครับประมาณนี้สำหรับรายละเอียดของตัวเครื่อง โดยรวมก็สวยงามนะครับถ้าเทียบกับราคาส่วนตัวมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้ม ส่วนในเรื่องของสเปคแล้วก็การใช้งานนั้น เดี๋ยวผมไปลองใช้งานจะมาสรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง มาลองเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับ กดตรงที่ปุ่มเปิดเครื่องได้เลยนะครับ นี่นะครับโลโก้ของ Samsung ก็จะขึ้นมาแล้ว ในระหว่างที่รอเปิดเครื่องผมขอบอกสเปคก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ PLS LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ HD+ กล้องหลังนะครับให้มา 2 ตัวความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 8 ล้านพิกเซลนะครับ ชิปการประมวลผลเป็นชิป MediaTek Helio G85 Octa Core ความเร็ว 2.0 GHz Android เป็นเวอร์ชัน14 ครอบทับด้วย One UI นะครับ หน่วยความจำสำหรับแรมก็4 GB นะครับ ROM หรือว่าความจุมีให้เลือกทั้ง 64 แล้วก็ 128 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะครับรองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2024 นะครับ มีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีเขียวอ่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของเขา กลับมาดูกันต่อที่มือถือเครื่องนี้ของเรานะครับนี่นะครับ เมื่อเปิดเครื่องเขาก็จะให้เราตั้งค่านะครับ เลือกภาษาได้เลยว่าเราอยากจะใช้ภาษาอะไร มีให้เลือกน่าจะครบทุกภาษานะครับ ตรงนี้ผมขอเลือกเป็นภาษาไทยก่อน โอเคนะครับ ขึ้นมาแล้วยินดีต้อนรับ เราก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการการตั้งค่าได้เลยนะครับ ถ้าเรามีมือถือรุ่นเก่าของเรานะครับ เราก็สามารถนำมาถ่ายโอนข้อมูลในขั้นตอนของการตั้งค่าตอนนี้เลย ตรงนี้เราจะข้ามไปนะครับ นี่เลยนะครับ มาดู ตอนที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยหน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ feeling ของการ touch screen ก็ลื่นพอสมควร เราลองปรับแสงดูนะครับ แสงสว่างของหน้าจอก็ค่อนข้างที่จะสว่างพอสมควรสู้แสงได้ดีมากๆนะครับนี่นะครับ feeling ค่อนข้างที่จะลื่นไหลสำหรับแรม4 กิก UI ต่างๆ ก็จะเป็นเหมือนของ Samsung ทั่วไปเลยนะครับ แอปต่างๆ ก็มีมาให้ครบ เดี๋ยวในส่วนของการใช้งานต่างๆ นั้น ขอผมไปลองใช้ดูก่อนนะครับ จะมา preview สรุปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้เราดูรีวิวการแกะกล่องนะครับ ส่วน preview หลังการใช้งาน ผมจะสรุปมาให้ดูอีกทีในคลิปหน้า เราไปดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับ มีมาให้ดูทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตสำหรับ Samsung Galaxy A06 2024 รุ่นนี้ ใครที่ดูการแกะกล่องดูตัวเครื่องดูอุปกรณ์แล้วสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อ เดี๋ยวมาดูราคาพิเศษกันนะครับว่ามือถือรุ่นนี้สามารถซื้อได้ที่ราคาเท่าไหร่ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 18 ตุลาคมปี 2024 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official โดยตรงนะครับสำหรับ Galaxy A06 มีให้เลือกทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 แล้วก็ RAM 4 ROM 128 จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาเหลือ 3,699 บาทนะครับมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้น่าจะประมาณ 500 นะครับท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วนำคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เลย ราคาก็อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 3,199 ถึง 3,299 บาทประมาณนี้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุด 3 เดือน มีให้เลือก 2 สีความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A06 มีทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 แล้วก็ RAM 4 ROM 128 รุ่นนี้หน้าจอ 6.7 นิ้ว จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาเหลือ 3,399 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A06 มีทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 หรือว่า RAM 4 ROM 128 นะครับสำหรับรุ่น RAM 4 ROM 128 ขายอยู่ที่ 4,299 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนได้สูงสุด 3 เดือน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปร ราคาพิเศษจากทางด้านแอป Lazada สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนการซื้อพร้อมโปรนะครับก็สามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 899 บาทนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย true มีให้เลือก 2 สีความจุมี 2 ความจุ ซึ่งโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับทุกโปรก็สามารถซื้อได้ที่ราคา 949 บาท แต่ว่าถ้าเราจะซื้อเป็นราคา 899 ก็จะต้องเป็นการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2สำหรับค่าย AIS นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 1,549 บาท มีให้เลือก 2 ความจุแล้วก็ 2 สีนะครับ ท่านใดที่อยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ AIS นะครับ ส่วนค่าย dtac ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 1,799 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่หรือว่าลูกค้า dtac นะครับ ราคาเท่ากันทั้งหมดคือ 1,799 ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการแกะกล่องรีวิวนะครับ มือถือรุ่นใหม่น่าซื้อสเปคดีราคาถูกนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 2024 ถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปรจาก Lazada ง่ายๆเลย กดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนะครับ เข้าไปดูราคาเข้าไปดูส่วนลด หรือว่าจะไปดูรีวิวก่อนสั่งซื้อก็ได้ ส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือ ชอบราคาชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ